เอ้ยเอ
เฮ้ย้
ยเอ้ยจะตกแล้วจะตกแล้วจะตกแล้ว
พี่ฝน อย่า อย่า อย่าเบียดอย่าเบียดเข้ามาถอยออกไปดิ
จะตกแล้วจะตกแล้วจะตกแล้ว
ถอย ถอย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 
เปียกนั่นแหละถอยเปียกนั่นแหละถอยถอยไปดิถอยไป
มัน ถอยถอยจนไม่มีที่จะถอยแล้วดูดิ
บอกให้ถอยถอยไปไงเล่าแล้วมันยืนอะไรตรงนี้
ถอย ถอยได้ไงพี่เอกอยู่ตรงปลายพี่ฝนน่ะอยู่ตรงหลังคาถอยไปถอยไป
ช่วยด้วย พี่หวานพี่เอกกระโดดลงมาเลยค่ะเดี๋ยวเอมมี่เตรียมเบาะรองนั่งเอาไว้ให้นะคะ
บอกอะไรนะมันกลวย
เดี๋ยวแย่แล้วแย่แล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
เอ้ย
โอ้
เออเอือ
โอ้ ตกลงมาจนได้
โอ้
บอกแล้วไงว่าอย่าไปเล่นอะไรที่มันอันตรายอันตรายแบบนี้อ่ะ
โอ้หมดแรงเลยดูดิ
โอ้เอมมี่แล้วไหมไม่เอาเบาะรองนั่งไม้พี่ฝนกับพี่เอกอ่ะ
ทำไมเป็นกลวยมาเนี่ย
จะวางจุดเกิดเหตุเหรอ
โอ้ย
โอ้ตกลงมาจนได้โอ้ยใจหายใจคว่ำหมดเลยอ่ะ
ดูดิเอมมี่เอาอะไรมาลองเนี่ย
โอ้ย โอ้ยแย่จุงเบยเดี๋ยวขอเปลี่ยนหน้าก่อนนะ
หืม
ไม่ไหวไม่ไหวห้ามเล่นแบบนี้นะทุกคนเล่นแบบนี้อันตรายนะอันตราย
เออแบบนี้มันไม่ดีนะจะบอกให้ทุกคน
ใช่ไม่ดีนะทุกคนอันตรายมากเลย
อ่า
โอ้ยใจหายใจคว่ำเลย
เกือบไปเนี่ยว่าแต่ว่าวันนี้พี่ฝนนัดกันไปที่นู่นไหมอะที่นู่นอ่ะ
ที่นู่นไหนอ่ะ
ที่นั่นไงที่นั่นอ่ะ
ที่นั่นน่ะที่นู่นน่ะที่ไหน
ที่นั่นที่นู่นที่ไหนที่นั่นอ่ะที่นั่นอ่ะตรงนั้นอ่ะ
เดี๋ยวเอมี่บอกเองก็ได้ค่ะวันนี้เราจะไปล่าท้าผีกันไม่ใช่หรอคะ
อื
เดี๋ยว
ม
เอมี่เสียงแปลกๆนะทุกวันเนี้ย
รู้สึกว่าพี่เอกจะไม่รอดแน่เลย
เดี๋ยวนะใช่เรามีนัดล่าท้าผีกันนี่นะแต่เดี๋ยวก่อน แล้ว เพื่อนไปไหนกันหมดอ่ะ
เพื่อนนะวันนี้ไม่มีใครว่างอ่ะเหลือกันแค่3 คนเนี่ย
จริงเหรอไม่มีใครว่างเลยเหรอ
เออ
โอ้เหลือ3 คนแต่3 คนก็ยังดีนะยังพออุ่นใจงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเตรียมของกันก่อนดีกว่า นี่เดี๋ยวเราจะต้องเตรียมมันเนี่ยอันนี้ใช่ป่ะอุปกรณ์ล่าท้าผีอ่ะ
อุปกรณ์ล่าท้าผี
อ๋ออันเนี้ยเนี่ยที่ตรวจจับผีใช่ไหม
อ๋อไออะไร200 200เหรอ
นั่นแหละนั่นแหละแล้วก็ต้องมีอันนี้ด้วย
อ๋อ
ไฟฉายเนี่ยไฟฉาย
ไฟฉายเหรอ
ไฟฉายต้องมีไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมองไม่เห็นเนี่ยทุกคน
นี่ต้องมีอันนี้ด้วย
อะไรเหรอ
บัตรประชาชน
เอาไปทำอะไร
บัตรเผื่อเขาหาไม่เจอ
อ๋อเผื่อเราหายไปเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่นี่พี่เอกเตรียมอันนี้ไปด้วยพี่ฝน
อ๋อ อะไรอ่ะ
ไม่ใช่อันนี้ผิดอันผิดอัน
อันนี้อะไร
นี่
อะไร
หนังสือบันทึกเรื่องราวของเมืองเรา
โอ้หนังสือบันทึกเรื่องราวของเมืองเรา
เขาเรียกอะไรนะ
โอ้
บันทึกจดหมายเหตุประจำวัน
โอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เองเอาเดี๋ยว
อ่า
พี่เอกเอมมี่หายไปไหนอ่ะ
เอมมี่ไปไหนนะอ๋ออยู่นี่
เอาเดี๋ยว อยู่นี่เดี๋ยวงั้นพี่เอกวันนี้เอารถมาเปล่าอ่ะ
อ๋อรถเหรอไม่ต้องกลัวพี่เอกเตรียมมาละมาพี่ฝน
โอ้โห รถสปอร์ตซะด้วย
นี่พี่เอกเตรียมรถมาแล้วนี่
อ๋อเดี๋ยวพี่ฝนนั่งท้ายไปเอง
นี่พี่เอกเตรียมรถมาแล้วเนี่ยคันเนี้ย
ไหนรถไหน นี่มันรถเอมมี่
อันเนี้ย
เดี๋ยว
<laughs> เอาคันนี้ไปได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยว ก็ได้นะแต่แบบว่าวันนี้จะถึงไหมอ่ะ
อ๋อมันทำไมจะไม่ถึงอ่ะ
เดี๋ยววันนี้ไม่ถึงแน่นอนเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเอารถคันใหม่ออกมาพี่เอก
เนี่ยเดี๋ยวไอ้พี่เอกเอารถคันใหม่มาเอานั่งกี่คนอ่ะ
เอารถคันใหม่ รถนั่งปกติธรรมดาธรรมดาก็พอนี่เอมมี่เล่นอะไร
เอารถธรรมดาเหรอ
รถที่เรารถ VIP อ่ะรถ VIP อ่ะ
รถ VIP นี่มาร
เฮ้ยเดี๋ยว
ถ VIP
คันนี้เหรอ
<laughs> นี่ขยะอยู่นี่พอดีเลย
ก็ได้เดี๋ยวพี่ฝนนั่งข้างบนไป
ขึ้นมาขึ้นมาเร็วขึ้นมาทุกคน
ขึ้นไปทุกคนเดี๋ยวพี่ฝนจัดการเองทุกคน
เฮ้ยเอมมี่เอาอะไรออกมาไม่เอา
ไป เอมมี่นั่งรถไปเร็วๆเข้าอย่าช้าเดี๋ยวมืด
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ
เร็ว
เดี๋ยวมาเร็วเร็วเอมมี่ไปไหนแล้วอ่ะ
เอมมี่นี่วุ่นวายแท้
นี่พี่เอกคีบขยะไปด้วย
มาเร็วๆเอมมี่ขึ้นรถมาเร็วเดี๋ยวไปพร้อมกัน
ช้าจริงๆเอมมี่เร็วๆ
ช้าตลอดเนี่ยช้าตลอดไปพวกเรา
ขึ้นได้ยัง
เอมมี่ขึ้นหลังก็แล้วกันกระโดดอยู่นั่นนะขึ้นไม่ได้ไป เร็ว
เดี๋ยวพี่เอกเปิดประตูขยะให้ก่อน
เร็ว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 ดีช้าจุงเดี๋ยวมันมืดนั่นน่ากลัว
เอมมี่เร็ว โอ้
ไป
โดดไม่ได้สักทีวิ่งตามมาแล้วกันนะเอมมี่นะ
เอมมี่ไปเลย
เดี๋ยว <laughs> เอารถนี่ไปเหรอ
เอาไปไปทุกคนไป
อ้าวไปไปไปเดี๋ยวพี่เอกพาไปเอง
ว่าแต่
นี่ ฮะ
เพื่อนเราหายไปไหนหมดนะวันนี้ไม่มาเล่นกับเรานี่สงสัยกลัวกันท่า
พอบอกไม่ล่าท้าผีเพื่อนเงียบกันกิ๊บเลย
เพื่อนเงียบกิ๊บเลยใกล้ถึงยังโอ้โหทำไมอุโมงค์ทางนี้มันน่ากลัวพี่เอกไม่เปิดไฟอ่ะ
ฮะเปิดทำไมยังเย็นอยู่เลย
รอโอ้น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นตัวอะไรโดดๆอยู่อ่ะ
ฮะเอาเอมมี่มาตอนไหนเนี่ย
เฮ้ยทำไมถึงเร็วชะมัดเลยอ่ะ
ทำไมรถซิ่งแท้
โอ้ถึงเร็วไปเร็วถึงแล้ว
มาแล้วมาเดี๋ยวพี่เอกดึงพี่ฝนไป
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆดิมาโถ
ทำไรอ่ะ
วิ่งตามไม่ทัน เอาไปไปได้ไปได้
มาแล้วมาแล้ว มาเดี๋ยวพี่เอกจะพาพี่ฝนไปฝั่งนู้นนะ
เอาไปเลยไปเลยไปเลย
นี่เลยนี่เลย
ไปเลยแน่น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 แน่
นี่เป็นไง เอาว่ายเอาหน้าไถไปเนี่ย
น จมน้ำแล้ว
นักดำน้ำทีมชาติเลยเห็นป่ะ
จมน้ำแล้ว
โอ้โหเดี๋ยวก็ถึงแป๊บเดียวเห็นไหม
เดี๋ยว ทำไมหน้าไถแบบ
อ่ะก็พี่เอกดำน้ำไงนักดำน้ำลึกทีมชาติเลยเห็นป่ะ
อ๋อดำน้ำดูปะการังเหรออ๋อแบบนี้นี่เองนะ
ดำน้ำดูปะการัง นี่หายใจได้ยังเนี่ย
หายใจทางเหงือกไง เออเหนื่อยเหนื่อย
เอาถึงแล้วลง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 
เฮ้ยถึงแล้วเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวนะ ทำไมวันนี้ป่ามันแปลกๆอ่ะ
ว่าแต่ว่า ทำไมรกจังเลยอ่ะ
เออ เมื่อวานที่เรามาเล่นกับเพื่อนตอนมาเก็บขยะป่ามันยังไม่แปลกแบบนี้อ่ะ
อ๋อเดี๋ยวอ่านจดหมายเหตุเอ้ยไม่ใช่อันนี้
ไม่ใช่อันนี้
เฮ้ยทำไมเล่มสีเล่มเปลี่ยนไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยหรือว่ามันจะเป็นหนังสือเกี่ยวกับบ้านหลังนี้หรือเปล่าพี่เอกมาทางนี้ก่อนเร็ว
เดี๋ยว
มานี่เร็วมานี่เร็ว
ไหนอ่ะ เข้าบ้านเลยเหรอ
นี่ มานั่งตรงนี้มานั่งตรงนี้จะได้บรรยากาศ
บรรยากาศเหรอ
บรรยากาศเฮ้ยจดหมายเหตุหนังสือเปลี่ยนไปเปลี่ยนสี
หนังสือเปลี่ยนไปพี่ฝน
หนังสือเปลี่ยนสีหนังสือเปลี่ยนสีมากเลย
เอมมี่ทำอะไรเนี่ย
เอมี่นั่งสักทีนี่ มาเร็วพวกเรา
โอ้เอมมี่นี่ซนจริงๆเลย
มา
อ๋อนี่เขาบอกบันทึกเอาไว้นี่พี่ฝน
บอกว่าอะไรอ่ะ
เมื่อประมาณ20 ปีที่แล้วไกลไปไหมเนี่ย
20 ปีเลยเหรอ
ใช่20 ปีที่แล้วเนี่ยมันมีค้ดีแบบลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนเกิดขึ้นนะ
โอ คดีลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนเหรอ
ดูหน้าพี่เอกซะก่อน
เดี๋ยวพี่ฝนเปลี่ยนหน้าเป็นหน้ากลัวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวไม่เข้ากับบรรยากาศ
ต้องเปลี่ยนหน้าเป็นหน้ากลัวด้วยเหรอ
เอามา เร็วเร็วมาแล้วมาแล้วทำหน้าตกใจแล้วเร็ว
เหรองั้นเดี๋ยวพี่เอกจะเล่าเรื่องให้มันน่าตกใจเพราะนั้นเดี๋ยวพี่เอกจะต้อง
มานั่งดิมานั่งเร็วๆ
เอาหน้าตกใจมาใส่ให้ฟังนี
เรื่องมันน่าตกใจไหนทำเป็นเรื่องตลกกันอยู่ได้เนี่ย
่ ตลกตรงไหนนี่เรื่องลึกลับซับซ้อนคดี
เร็วๆนั่ง
มันเป็นคดีที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับบ้านหลังนี้เลย
บ้านหลังนี้
ใช่เมื่อ20 ปีที่แล้วอ่ะมีครอบครัวครอบครัวหนึ่งครอบครัวนั้นประกอบไปด้วยพ่อ แม่ ลูก จบ
อะไรปะโทอุตส่าห์ตั้งใจฟังพี่เอกโถเอ้ย
เอากระดาษมันโดนฉีกออกไปเอ๊ะแต่ไม่เป็นไรด้านหลังมีอีกหน้าหนึ่งพี่ฝนเดี๋ยวขอเปิดดูก่อน
กระดาษโดนฉีกเหรอ
ใช่กระดาษโดนฉีกออกไปอ่ะ
เฮ้ยเอมี่อยากเริ่มมีอะไรทำแม่งทำแม่งแล้วดูนี่ดิกระดาษโดนฉีกจริงๆด้วยกระดาษเก่าๆอ่ะ
กระดาษโดนฉีกอะดูดิตรงเนี้ยดำๆเห็นไหมดำๆเนี่ย
โอ้ เห็นแล้ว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 ดำๆแล้วเห็นแล้ว
แล้วตรงนี้ข้างล่างอีกหน้าหนึ่งเปิดไปแล้วเนี่ยพี่ฝนดูดิเขามีเขียนเอาไว้อีกว่า
เป็นไงเป็นไง ว่า
ครอบครัวที่อาศัยอยู่ที่นี่มานานเนิ่นนานนั้นน่ะก็อยู่ดีๆก็หายไปทั้งครอบครัวเลย
ฮะ หายไปทั้งครอบครัว
ใช่
แล้วไงต่อ
ตำรวจมาเจออีกทีตอนเช้าเจอเด็กผู้หญิงใส่ชุดสีฟ้า
ฮะใส่ชุดสีฟ้า
สอบถามไปแล้วเด็กผู้หญิงไม่พูดอะไรสักคำเลย
เหรอ
ใช่เพราะว่าเด็กผู้หญิงอายุน้อยมากยังน่าจะยังพูดไม่ได้
แล้วยังไงต่ออ่ะ
แล้วหลังจากนั้นอีกประมาณ2 วันเด็กผู้หญิงก็กลับมาที่บ้านพร้อมกับครอบครัวอุปการะ
อ๋อแล้วยังไงต่อเอมมี่เรื่องราวเรื่องนี้มันน่ากลัวนะเอมมี่ฟังได้เหรอ
พอผ่านไปอีก2 วันถัดมาก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นมาอีกแล้วครอบครัวอุปการะหายไปหมดอีกแล้ว
หายไปหมดเลย เฮ้ยมันจะต้องมีเรื่องราวเกี่ยวอะไรกับเด็กผู้หญิงคนนั้นแน่นอนเลยใช่เปล่า
ส่วนเด็กผู้หญิงที่ตำรวจหาตอนนี้ไม่เจออยู่ในบ้านอ่ะ
ไม่เจอหายไปไหนอ่ะ
ตามบันทึกอ้าวโดนฉีกไปอีกแล้ว
เฮ้ย เอาอย่างนี้แย่แล้ว
เดี๋ ยวขอเปิดไปอีกหน้าหนึ่งก่อนนะฮะ เขาบอกว่าไปเจอเด็กผู้หญิงอยู่ในป่าพี่ฝน
เจออยู่ในป่าเหรอ
ใช่เขาไปเจอเด็กผู้หญิงอยู่ในป่าเฉยเลยพี่เอกอย่างงงๆเลยอ่ะ
อย่างงงเฮ้ยอะไรเนี่ย
อ้าว เฮ้ย
เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไม่รู้
พี่ฝน
อะไรอะพี่เอก
ไฟดับเหรอ
ไฟดับ
ไฟในเมืองดับหมดเลยอ่ะ
ไฟในเมืองดับเดี๋ยวนะไฟดับแต่ท้องฟ้ามันยังสว่างทำไมท้องฟ้าสว่างได้อะ
นั่นน่ะดีขอดูหน่อยดิ
เฮ้ยมันเกิดอะไรเนี่ยผิดปกติแล้ว
เฮ้ยดับ
มันผิดปกติแล้ว
มันดับเฉพาะในนี้นี่นะพี่ฝน
ดับเฉพาะในวงนี้เหรอ
ใช่มันดับเฉพาะในเวิร์กนี้นี่นะ
วงนี้แล้ว
เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย
เฮ้ยเอาแล้วเฮ้ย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 มันไม่ได้ดับเฉพาะในเวิร์กนี้ไม่เอาเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เอมมี่หายไปไหนแล้ว
เอมมี่วิ่งมั่วซั่วไม่ได้กลับมา
โอ้แย่แล้วเอาไงดีเดี๋ยวเข้าไปดูในบ้านดีกว่าเผื่อจะยังอยู่นะ
เอมมี่วิ่งไปไหนอะเมื่อกี้พี่เอกเห็นวิ่งออกไปดูใครตรงนู้นน่ะ
ไม่รู้อะ ไม่รู้เหมือนกันพี่เอกเข้ามาในบ้านก่อนแล้วเผื่อเอมมี่จะอยู่ในบ้านเปล่าพี่เอกมองมั่วมองผิดแล้ว
มองมั่วมองผิดอะไรกันน่ะ
เดี๋ยวเผื่ออยู่ในบ้านเดี๋ยวก่อน
เอมมี
เอม่มี่
เอมมี่
เอมมี่
เอมมี่ไม่อยู่พี่ฝน
เอมมี่อยู่ไหนเอมมี่
เฮ้ยเอาไงดีอะเดี๋ยว
ไปไหนเดี๋ยวเปิดเตาผิงนี่เปิดเตาผิง
ส่องไฟให้พี่เอกหน่อยนะพี่เอก
เอมมี
อ้าวเฮ้ยอ่อกมานอกบ้านตกใจกลัว
ทางไหนอะ
พี่ฝนส่องกระดาษให้หน่อยดิ
ส่องแล้ว
ไปดูตรงเทียนดีกว่ามองไม่ค่อยเห็นเลย
ว่าไง
โอ้เขามีบรรทัดสุดท้ายบอกเอาไว้ว่า
ว่า
หลังจากนั้นตำรวจได้เข้าตรวจค้นบ้านหลังนี้อย่างละเอียด
แล้วไงต่อ
ละเอียดมากๆก็ไม่เจออะไรเลยเจอแต่ข้างบนมีกองของเล่นตุ๊กตาผู้หญิงอยู่บนชั้นลอย
ฮะ อะไรนะ ก็เดี๋ยวพี่เอกบ้านหลังนั้นคือ
ฮะ
บ้านหลังนี้เหรอ
ตามบันทึกที่เขียนเดี๋ยวขอออกไปดูหมายเลขบ้านข้างนอกแป๊บนึงนะ
ยังไงมันคือยังไง
โอ้โหตรงกันเลย summer camp เขียนไว้เหมือนกันเป๊ะ
โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวหรือว่าเอมมี่จะถูกจับไปเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะมีอะไรลอยๆนะ
เขาบอกว่ามีชั้นลอยอยู่แต่ว่าวิธีขึ้นเขาไม่ได้บอกเอาไว้พี่ฝน
ชั้นลอยเหรอ งั้นเราต้องหาวิธีทางขึ้นไปแล้วล่ะ
ทำไมตรงนี้สว่างอยู่ที่เดียวเนี่ย
ทางไหนอะ
ข้างบนเนี่ยเปล่าเนี่ย
อะไรอะ
ข้างบนนี่สว่างอยู่แค่เอ้ย
เฮ้ย อะไรอะพี่เอก
ไม่รู้ข้างบนเอ้ยปีนขึ้นมาได้ด้วย
ปีนขึ้นได้เหรอ
ใช่ใช่อึบอึบ
เฮ้ยปีนขึ้นได้จริง
โอ้
เฮ้
โอ้ชั้นลอย
ยปีนขึ้นได้จริง
นี่ไงชั้นลอยที่เขาว่ากันพี่ฝน
เฮ้ย จริงด้วยพี่เอก
ชั้นลอย
ทำไงอะ
เฮ้ยนี่ไงกองของเล่น
เอ้ย เดี๋ยว นี่เรื่องจริงเหรอเนี่ย
ไม่มีบันไดเป็นชั้นลอยที่ต้องกระโดดขึ้นมาเท่านั้น
เฮ้ยพี่เอกนี่เรื่องจริงเหรอ
นั่นไงพี่ฝน
ฮะ
นั่นไง
ไหน
นี่ไง
เนี่ยเหรอ
นี่เลย
เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหจริงๆด้วยพี่เอกพี่เอกเปิดไฟฉายให้หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกเปิดไฟฉายให้
โอ้โหสัญญาณบอกมาแล้ว สัญญาณบอกมาแล้วนี่ไงโอ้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 จะต้องอยู่แถวนี้แน่นอนเลยอะ เฮ้ย
แย่แล้วตอนนี้เอมมี่หายตัวไปจากพวกเราเราต้องรีบออกไปหาแล้วแหละ
ไปหาที่ไหนเมื่อกี้พี่เอกบอกอยู่ที่ไหนอะ
อ๋อพี่เอกเห็นเอมมี่ออกไปทางประตูหน้าตรงนั้นน่ะ
ประตูหน้าเหรอ
ใช่แต่พี่เอกจำไม่ได้ว่าไปทางซ้ายหรือไปทางขวา
แล้วเราจะเอายังไงกันดีอะ
โอ้ไม่มี
เอมมี่
พี่ฝนมันมืดจนมองไม่เห็นอะไรเลยนะเนี่ย
เฮ้ยพี่เอก มันเริ่มตืด มันเริ่มตืด มันเริ่มตืด
ทางเนี้ยเหรอ
มันเริ่มตืด
มืดตื้อตือเลยนะ
ตืด ตืด
อยู่ตรงไหนอ่ะเห็นป้ายแล้วพี่ฝน
ตืดใหญ่ มันเริ่มตืดใหญ่เลย
เขาบอกว่าตรงนี้คือฮอตสปริงหรือว่าบ่อน้ำร้อน
บ่อน้ำร้อนเหรอ
เอมมี่ไม่ได้ลงไปแช่บ่อน้ำร้อนใช่ไหม
ไม่ได้ลงไปแช่บ่อน้ำร้อนหรอก
เออ
เดี๋ยว เฮ้ยเอมมี่
เอมมี่อยู่ไหนอ่ะ
เอมมี่พี่เอกทางนี้มันตืดใหญ่เลย
ทางไหนตืดใหญ่เลย
เนี่ยตืด
ในบ้านเราอะเหรอ
ตืด ตืดนี่นี่
อยู่ตรงไหนอ่ะ
นี่นี่ตื
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ด พี่เอกตัวอะไร
เฮ้ย ตัวอะไรไม่รู้วิ่งหนีก่อนแล้ว
เอมมี่อยู่ไหน
เฮ้ย
พี่เอกหนีดิ
หนีอยู่หนีอยู่
ตืดตืดใหญ่แล้วตืดตืด เอาเรือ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 ดิเรือเรือเรือดิเรือเรือ
กำลังกดเรืออยู่ เรือไม่ไป
เรือไปดิไปดิเรือเรือมาแล้วเรือมา
เรือมาแล้วขึ้นเรือ
เร็วเร็วดิขึ้นเรือเรือหนีดิหนีดิเอ้ยหนีดิไปดิพายดิพายเด้อ
หนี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  พี่ฝนพายดิมันไม่ไป เปียกพายไปแล้ว
ช่วยด้วย
พี่ฝนจะพายกลับดิ แล้วตัวอะไรเนี่ย
เอมมี่
เอมมี่หายไปไหนแล้ววะ เอ้ยเอมมี่หายไปแล้ว
เอมมี่
เฮ้ยพี่ฝน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีตัวอะไรมา
ไหนอะ
มีตัวอะไรตามมาที่หลังเรือ
ไหนอะ ไหนอะเอมมี่อยู่ไหนเอมมี่ หลังเรือเหรอไปดีกว่า หนีแล้
เอ้
ว
ยเรามันมืดระวังระวังเฮ้ยเราเจอถนนแล้ว
หนีแล้ว
เอ้ย เออ เอ้ย
พี่ฝนพี่เอกเป็นอะไรบ้างหรือเปล่าคะ
เออ เออเอมมี่ไปไหนแล้วพี่ฝน
เอมมี่อยู่ไหนเอมมี่
เออเออเออ
พี่ฝนพี่เอกเอมมี่อยู่นี่ค่ะ
เออ
เสียงเหมือนเอมมี่เลย
เออ เออ
เสียงเอมมี่อะพี่เอก
เออตื่นแล้วอ่ะ
ตื่นแล้ว
เออ
เดี๋ยวนะ นี่เอมมี่เหรอ
เออพี่เอกยัง
ฮะ
มึนๆอยู่เลยอ่ะ
นี่เอมมี่เหรอเอมมี่เมื่อกี้หายไปไหนอะ เอมมี่ไม่ได้ไปไหนค่ะพี่ฝนกับพี่เอกตกลงมาสลบไปตั้งหลายชั่วโมงเอมมี่นั่งเฝ้าตั้งนานแล้วค่ะ
อ้าวเมื่อกี้ไม่ใช่เรื่องจริงเหรออุตส่าห์วิ่งหนีแทบตาย
เดี๋ยวนะเมื่อกี้พี่ฝนวิ่งตามหาเอมมี่ตั้งนานนึกว่าจะเป็นอะไรซะอีกอ่ะ
โอ
นี่พวก้เรา ตกลงมาแล้วก็สลบอย่างนี้เหรอโอ้ เอมี่ว่าพวกเราน่าจะต้องไปโรงพยาบาลกันนะคะ
เอองั้นเราก็ทุกคนปลอดภัยแล้วก็ดีแล้วนะ
งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเอมี่จะพาทุกคนไปโรงพยาบาลก็แล้วกันค่ะ ขึ้นรถเอมมี่มานะคะ
ได้ได้ได้พี่ฝน
ฮะ
เอ๊ะ
อะไรเหรอ
ทำไมมีหนังสือเล่มนี้อยู่ในมือพี่เอกด้วยล่ะ
หนังสืออะไร
หนังสืออะไรไม่รู้แล้วทำไมเล่มมันเปลี่ยนสีอีกแล้วก็ไม่รู้
อย่าบอกนะว่าเมื่อกี้ที่เราตกลงมาทั้งหมดเป็นความฝันแล้วก็มาเจอหนังสือของจริงไม่เอาแล้วพี่เอกพี่ฝนจะไปโรงพยาบาลแล้ว
เออ งั้นพี่เอกก็ทิ้งมันไปดีกว่านะ
ไม่เอาแล้วนะไปแล้วไปแล้ว
ไปโรงพยาบาลกันเถอะ
เราต้องไปโรงพยาบาลนะไปเช็คสมองหน่อย ไปเร็วเข้าไปใครขับ
เอมมี่ครับนี่เอมมี่หารถไม่เจอ ยังไงเนี่ยเอมมี่
ใครจะเป็นคนขับเดี๋ยวพี่ฝนขับเองเอาเอมี่ขึ้นมาเร็วเข้าใครเป็นคนพาใครไปโรงพยาบาลกันแน่
อ้าวเอมมี่ไม่ขึ้นนะเราไปโรงพยาบาลกันสองคนแล้วกันนะ
เราไปโรงพยาบาลกันเองก็แล้วกัน อ้าวรถหายโถเอ้ย
Oh God, another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened?